อายุน้อยร้อยล้าน The Special Episode พามาพบกับ AUKSARA ECOSMETICS ผู้มอบโอกาสที่จะพาสินค้าสุขภาพและความงามของคนไทย ไปตีตลาด Bahrain เพราะเมืองไทยคือเมืองแห่ง Medical Hub ที่ได้รับความเชื่อมั่นจากกลุ่มประเทศตะวันออกกลาง
ต้องมีอะไรบ้างสมุนไพรไทยลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอะไรที่ไปขายแล้วโดนแน่นอน
จำง่ายๆค่ะสามมะค่ะพี่ก้องหนึ่งมะขามค่ะ
ครับ มะขาม
สองนะคะเป็นมะเฟืองค่ะและสุดท้ายคือมะหาดก็ตอนนี้ค่ะตะวันออกกลางยังชอบสินค้าไทยอยู่มากๆเลยค่ะ
เชิญชวนนะฮะว่านี่คือโอกาสอันดีของพวกเราที่จะได้ไปบุกตลาดตะวันออกกลางกันครับ
ใครนะคะที่สนใจมีความฝันอยากผลิตสินค้าเพื่อไปวางจำหน่ายที่ตะวันออกกลางไปกับเอิงนะคะใครนะคะที่อาจจะมีกำลังทุนไม่เพียงพอตอนนี้เอิงมีแคมเปญพิเศษค่ะ
สินค้าอะไรหรือเทรนด์สุขภาพแบบไหนที่มาแรง และจะมีโอกาสดีๆ อะไร รอคนไทยอยู่บ้าง อายุน้อยร้อยล้าน เสาร์ที่ ห้า ธันวาคม เก้าโมงสิบนาทีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม